สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Music JC เคยกินกันไหมอินทนิลขนมไทยโบราณ และที่ร้านยังมีขนมไทยให้เลือกอีกมากมาย ที่นี่เลย ร้านญาจินดม อยู่ในย่านยมจินดา มิวตั้งใจมาร้านนี้เลยค่ะ มาเพื่อกินขนมอินทนิลโดยเฉพาะเพราะยังไม่เคยกิน ตามมิวเข้ามาในร้านกันเลย ร้านตกแต่งโทนสีขาวสไตล์วินเทจน่ารักอบอุ่น สั่งขนมกับน้ำกินที่ร้านจะทำให้เราซึมซับบรรยากาศย้อนยุคแบบสบายๆ ที่ร้านมีชั้นลอยด้วยนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลย มิวรู้สึกชอบทรงกระจกของที่นี่ดูสวยดีค่ะ ชั้นลอยก็น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ ตกแต่งเรียบง่ายแต่ดูดี อินทนิลพอมิวได้ลองกินแล้วสำหรับมิวอร่อยเลยค่ะ ก้อนกลมนุ่มสีเขียวหอมใบเตยเข้ากันกับน้ำกะทิอบควันเทียน ต้องมาลองนะคะ ที่นี่ยังมีขนมที่น่ากินอีกหลายอย่างไว้มาอีก ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมอย่าลืมติดตามกันนะคะ